ผลตรวจของคุณแม่พวกคุณสองคนออกมาแล้วนะครับ
คุณหมอครับผลตรวจเป็นไงบ้างครับ
นี่เป็นผลตรวจของคุณแม่คุณนะครับ สุขภาพร่างกายแข็งแรงดี แล้วก็ผลตรวจออกมาปกติดีทุกอย่างครับ
แล้วผลตรวจของแม่ของฉันล่ะคะ
นี่ผลตรวจของคุณแม่คุณนะครับ หมอตรวจพบว่า คุณแม่ของคุณเป็นมะเร็งครับ
แม่ของฉันเป็นมะเร็งเหรอคะ แล้วแบบนี้ฉันต้องทำยังไงอะคะ มันมีทางรักษาไหมคะ
ญาติคนไข้ใจเย็นๆก่อนนะครับ ถึงเราจะตรวจพบว่าเป็นมะเร็ง แต่ญาติคนไข้เองก็เป็นมะเร็งระยะที่สาม ยังไงก็พอมีทางรักษานะครับ
ห้าแสน มาขอเงินห้าแสนบาทเพื่อจะเอาไปรักษามะเร็งแม่เธอเนี่ยนะ ฉันไม่ให้หรอก
แพลวคุณจะรักษาแม่ของคุณจริงๆเหรอ
แม่พูดแบบนี้หมายความว่ายังไงอะแล้วนั่นมันแม่ของฉันนะ แม่ฉันป่วย ฉันก็ต้องพาแม่ไปรักษาสิ
เธอจะพาแม่เธอไปรักษาก็เรื่องของเธอ แต่ฉันไม่ให้เงินเด็ดขาด เธอก็รู้นี่ว่ากว่าลูกชายฉันจะหาเงินมาได้แต่ละบาทเนี่ย มันเหนื่อยมากแค่ไหน ไหนจะต้องผ่อนรถไหนจะต้องผ่อนบ้าน พวกเราไม่มีเงินให้หรอก
ผมว่าแม่ผมพูดถูกนะภาระผมก็เยอะผมคงเอาเงินให้คุณไปจ่ายค่ารักษาให้แม่ของคุณไม่ได้หรอก
ไอ้บ้านรถเนี่ย มันสำคัญกว่าชีวิตแม่ของฉันขนาดนั้นเลยเหรอ
ก็แล้วแต่คุณจะคิดเถอะนะคุณก็รู้นี่คนที่เป็นมะเร็งอ่ะต่อให้เขารักษายังไงก็ไม่มีทางหายหรอก
ทำไมคุณพูดอย่างนี้อะ แล้วถ้าแม่ของคุณป่วยบ้างอะคุณจะทำยังไงอะ
นี่คุณกล้าใช้แม่ของผมเหรอ
ช่างมันเถอะลูก ต่อให้มันจะพูดอะไรก็พูดไปเถอะ อ๋อฉันจะบอกให้นะ ว่าฉันน่ะมีสุขภาพแข็งแรงดี แต่ว่าถึงว่าฉันจะป่วยเนี่ยนะฉันก็ไม่ไปขอเงินลูกซะหรอก แต่ แม่เธอเนี่ยโชคร้ายจริงๆเลยนะที่เป็นมะเร็งอ่ะ
แม่ ถ้าหนูไม่จนปัญญาจริงๆไม่มาขอสันหรอก แล้วที่ผ่านมา เงินเดือนของหนู หนูก็ให้แม่หมดเลย แต่ครั้งนี้ หนูจำเป็นต้องใช้เงินจริงๆนะแม่ หนูขอร้องนะ ว่าหนูยืมก็ได้นะแม่นะนะแม่ให้เงินหนูแล้วนะ
ไม่ฉันไม่ให้
แม่ แต่นั่นเป็นเงินที่หนูให้แม่นะ
ก็ถูกแล้วนี่ ถ้าเธอแต่งงานกับลูกชายฉัน เธอก็ต้องเอาเงินมาให้ฉัน ไม่ใช่เอาเงินไปให้แม่เธอ สัน แม่ว่านะเลิกกับมันเถอะ ขืนอยู่ต่อไปนะมันก็จะมาขอเงินเราอีก
ครับแม่ แพลว ผมว่าที่แม่ผมพูดมาเนี่ยก็มีเหตุผลนะ เราเลิกกันเถอะ
เลิกก็เลิก ฉันไม่คิดเลยนะ ว่าพวกคุณจะเป็นคนอย่างนี้อ่ะ เสียแรง ที่ฉันรักคุณ แล้วก็เสียแรง ที่ฉันให้ความเคารพคุณเหมือนคุณเป็นแม่แท้ๆของฉันน่ะ
ไปซะได้ก็ดี แม่ตัวเองแท้ๆยังจะมาเอาเงินลูกชายที่รักษาอีกสาได้
แย่แล้วค่ะแย่แล้วค่ะคุณหมอ
อ๋อมีอะไรครับคุณพยาบาล
คือพอดีว่าฉันเพลินสลับผลตรวจของคนไข้อะค่ะความจริงแล้วคนที่เป็นมะเร็งก็คือแม่ของคนที่เป็นผู้ชายค่ะไม่ใช่แม่ของคนที่เป็นผู้หญิงค่ะคุณหมอ
นี่คุณพยาบาลทำไมคุณสะเพร่าขนาดนี้เนี่ยฮะ
ฉันขอโทษค่ะฉันไม่ได้ตั้งใจอะ
เอางี้ก็แล้วกัน เดี๋ยวผมจะโทรแจ้งญาติคนไข้เอง
ฮัลโหลค่ะ
สวัสดีครับ คุณแพรวใช่ไหมครับ
ใช่ค่ะ
พอดีหมอจะโทรมาแจ้งนะครับ ว่า ผลตรวจที่คุณแพรวได้รับไปเมื่อเช้ามันเป็นผลตรวจที่ผิดพลาดครับ
หมอว่าไงนะคะ
คือแม่ของคุณแพรว ไม่ได้เป็นอะไรครับปกติดีทุกอย่าง แต่ว่า คนที่เป็นมะเร็งก็คือแม่ของสามีคุณแพรวนะครับ พอดีว่ามันเกิดข้อผิดพลาดทำให้เอกสารสลับกันนะครับ ยังไงหมอต้องขอโทษคุณแพรวด้วยนะครับ
งั้นแสดงว่า แม่สามีของฉันป่วยเป็นมะเร็งเหรอคะ
ใช่ครับคุณแพรว
ค่ะหมอขอบคุณค่ะ คุณคุณคะคุณอยู่หรือเปล่าอ่ะคุณเปิดประตูให้ฉันหน่อยสิคุณเปิดประตูให้หน่อยค่ะ
นึกว่าใคร กลับมาทำไมอีกฮะ
คือหมอที่โรงพยาบาลโทรมาหาฉันเมื่อกี้เขาบอกกับฉันว่า
นี่เธอกลับมาทำไม อย่าบอกนะว่าจะมาขอเงินอีกอะหน้าด้านจริงเลย รีบไสหัวไปซะฉันไม่อยากเห็นหน้าเธออีกไป ไปสิ ห้าแสน
คุณจะรักษาแม่ของคุณจริงๆเหรอ
ไหนจะต้องผ่อนรถไหนจะต้องผ่อนบ้าน
มันสำคัญกว่าชีวิตแม่ของฉันขนาดนั้นเลยเหรอ
ผมว่าที่แม่ผมพูดมา ก็มีเหตุผลนะ
แม่ให้เงินหนูแล้วนะ
ไม่ฉันไม่ให้
งั้นแสดงว่า แม่สามีของฉันป่วยเป็นมะเร็งเหรอคะ เป็นไงบ้าง หย่ากับฉันแล้วสบายใจขึ้นไหม
สบายใจสิ เอาภาระออกไปได้อะจะไม่สบายใจได้ไง
ภาระงั้นเหรอ
ใช่ไง ก็แม่คุณนั่นแหละภาระ ถ้าผมไม่หย่ากับคุณเนี่ย เดี๋ยวคุณก็มาหาเรื่องเอาเงินไปรักษาแม่คุณอีก ผมจะบอกให้คุณรู้ไว้เลยนะ คนที่เป็นมะเร็งอ่ะไม่มีทางรักษาหายหรอก
แล้วถ้าฉันบอกกับคุณว่าคนที่ป่วยเป็นแม่ของคุณนะ คุณจะเชื่อไหม
<laughs> มันจะเป็นไปได้ยังไง แม่ผมนะแข็งแรงจะตาย และอีกอย่างเนี่ยแกไม่เป็นอะไรง่ายๆหรอก
มันก็ไม่แน่นะ ฉันว่าคุณรีบพาแม่ของคุณไปตรวจให้ชัวร์อีกรอบก่อนเถอะ ถ้าตรวจเจอเร็ว ก็อาจจะรักษาได้ทัน ฉันไปก่อนนะ มันก็ไม่แน่นะ
ซัน จะพาแม่มาทำไมเนี่ยแม่ก็บอกแล้วแม่สบายดีแกจะพาฉันมาตรวจทำไมฮะ
เอาเลยนะแม่
อืม เอ้านั่นไงคุณหมอมาแล้ว คุณหมอคะ ผลของฉันเป็นไงบ้างคะเออปกติดีใช่ไหมคะ
คนไข้ทำใจดีๆไว้นะครับ ทางเราตรวจพบว่าคนไข้เป็นมะเร็งระยะที่สาม
ฉันเป็นมะเร็งเหรอคะ เออ ไม่จริงใช่ไหมคะ คุณหมอตรวจดีแล้วเหรอคะ
ทางเราตรวจอย่างละเอียดแล้วครับ พบว่าคนไข้เป็นมะเร็งจริงๆ แต่คนไข้ไม่ต้องกังวลนะครับ เพราะว่าเชื้อยังอยู่ในระยะที่สามอยู่ ยังพอมีเวลารักษาครับ
ซัน เราจะทำไงดีกันนะลูก
จะให้ทำไงอีกล่ะแม่กลับบ้านสิครับ
กลับบ้านทำไมทำไมไม่ให้คุณหมอเขารักษาแม่
โอ้แม่ หมอก็บอกแม่แล้วนี่ว่าแม่เป็นโรคร้ายอ่ะ คนเป็นมะเร็งอ่ะรักษายังไงก็ไม่หายหรอกนะครับรักษาไปก็เปลืองเงินเปล่าๆอ่ะ
แกพูดแบบนี้ได้ไงฮะ ฉันเป็นแม่แท้ๆของแกนะฮะ
เอาก็ตอนแรกแม่เป็นคนบอกผมเองไม่ใช่เหรอว่าถ้าแม่เป็นอะไรขึ้นมาแม่จะไม่รบกวนผมอ่ะ แม่ก็รู้เนี่ยว่าภาระผมมันเยอะไหนจะค่าบ้านไหนจะค่ารถอีก ผมไม่มีเงินรักษาแม่หรอกนะ
นี่ไอ้ลูกสารเลวไอ้ลูกสารพี เป็นมะเร็งเหรอเนี่ย
รีบขนาดนั้นเลยเหรอลูก ไหนๆก็มาถึงบ้านแล้วอะนอนพักค้างคืนสักคืนไม่ได้เหรอลูก
ไม่ได้หรอกครับแม่ ลูกค้าผมอ่ะเขาจะกลับพรุ่งนี้แล้วผมต้องรีบกลับไปเคลียร์ถ้าไม่ทันอ่ะเป็นเรื่องใหญ่เลยนะครับแม่
ไม่เป็นไรหรอกจ้ะงานน่ะมันสำคัญ เราสองคนไม่อยู่บ้านน่ะแม่ก็ไม่เหนื่อยด้วย
เออแม่ เงินอ่ะผมโอนให้แม่แล้วนะ แม่อยากได้อะไรแม่อยากกินอะไรแม่ก็ซื้อเลยนะครับ ลิลินรีบขึ้นรถลูก
มิลิน ถึงบ้านแล้วว่า ค่อยเอาอันนี้ให้พ่อฟูดูนะลูก
ได้ค่ะย่า งั้นหนูไปก่อนนะคะ บ๊ายบายค่ะ
บ๊ายบายลูก วันนี้เป็นวันนักขัตฤกษ์ ลูกชายฉันน่ะจะพาหลานสาวมาเยี่ยมฉันที่บ้าน
เออ ลูกชายป้าทำงานในเมืองอ่ะ คงนานๆกลับมาสินะ
ใช่ไง วันนี้ฉันก็เลยจะทำอาหารอร่อยๆไว้ให้ลูกกับหลานฉันกินเอ่อฉันขอผักสดๆเลยนะ
ได้เลยจ้า เดี๋ยวจัดให้
ฮัลโหล
ฮัลโหลครับแม่
จ้า ลูกมาถึงกันแล้วใช่ไหมลูก
ใช่ครับแม่แต่ว่าที่บริษัทผมมีงานด่วนเข้ามาต้องกลับไปแก้ครับแม่
แต่ว่า แม่ซื้อผักสดไปแล้วนะลูกเอ่อพรุ่งนี้ค่อย
เออแค่นี้ก่อนนะครับแม่ผมต้องรีบเก็บของแล้วครับ
คุณพ่อคะ คุณย่าฝากมาให้ค่ะ
เงินที่ลูกโอนให้แม่แต่ละเดือน แม่เก็บเอาไว้ในบัตรนี้นะ แม่ตัวคนเดียวใช้ไม่หมดหรอกลูก เงินเนี่ย ลูกเอาไปใช้นะ อย่ามัวแต่ทำงาน ดูแลสุขภาพตัวเองด้วย ถ้าวันไหนงานของลูกไม่ยุ่ง ก็กลับมาบ้านเราบ่อยๆนะลูกนะ แม่ทำกับข้าวอร่อยๆไว้ให้กินจ้ะ
คุณพ่อขา จริงๆแล้ว คุณย่าไม่ต้องการเงินหรอกค่ะ คุณย่าอยากให้พวกเรามาอยู่เป็นเพื่อนกับคุณย่ามากกว่าค่ะ
พี่คะ ลูกเราอะ กลับมาบ้านไม่ทันไร ก็รีบกลับไปแล้ว นับวัน เขายิ่งโตขึ้น ก็ยิ่งมีงานยุ่งขึ้น บ้านหลังเนี้ย ก็คงมีแต่พี่นี่แหละ ที่คอยอยู่เป็นเพื่อนฉัน
แม่ครับ
อ้าว กลับมาทำไมอะลูก
อ๋อ ผมลืมเอาอาหารเสริมให้แม่ครับ
ซื้อมาทำไมอะลูก มันสิ้นเปลืองนะ
แม่ครับ แม่อายุมากแล้ว ต้องกินอาหารเสริมบำรุงนะครับแม่
โอเค โอเค งั้นเดี๋ยวแม่ค่อยกินนะ แต่แม่ว่าตอนเนี้ย นี่มันก็ใกล้มืดแล้ว ขับรถกลับบ้านน่ะ มันไม่ปลอดภัยนะลูก
คุณย่าคะ หนูกับพ่อไม่กลับแล้วค่ะ
เออ แล้วถ้าไม่กลับอ่ะเรื่องที่บริษัทของลูกล่ะ
แม่ครับ ที่ผ่านมาผมมัวแต่ยุ่งกับงานในบริษัท ไม่มีเวลาดูแลแม่เลย ผมขอโทษนะครับแม่ วันหยุดครั้งนี้ ผมจะอยู่กับแม่นานๆเลยครับ
เย้ หนูได้อยู่เล่นกับคุณย่าแล้ว
นี่ครับหัวหน้า
นิก ภรรยาของคุณยังไม่ดีขึ้นเลยเหรอ
ครับหัวหน้า เธอยังทำใจไม่ได้เลยครับ ยังกอดตุ๊กตาอยู่ทุกวัน เธอไม่พูดไม่จากับใคร พูดอยู่แต่กับตุ๊กตา เพราะเธอคิดว่าตุ๊กตาเป็นลูกของเธอ
โทษนะลูก แม่ขอโทษ
ผมเข้าใจนะนิก คนที่สูญเสียน่ะ มันก็ทำใจลำบากนะ
มิลินลูก เดี๋ยวหนูอย่าไปเล่นไกลนะ
ค่ะแม่
ค่ะ
ส่วนเรื่องการลาออกของคุณนะ ผมขอไม่อนุมัตินะครับ แล้วคุณจะเอาเงินที่ไหนใช้ล่ะ เดี๋ยวผมจะลองคุยกับท่านประธานเขาดู แทนที่คุณจะลาออก แต่ให้คุณทำงาน work from home แทน ฉันน่าจะเข้าใจ
ขอบคุณหัวหน้ามากนะครับ ที่เข้าใจผม
เออ นี่นี่ คุณเคยเห็นที่เขาลงคลิปกันไหม เกี่ยวกับเครื่อง วี อาร์ อะไรสักอย่างนี่แหละ ที่มันเป็นเครื่องที่เขาทำแบบ ภาพเสมือนจริงอะไรพวกเนี้ย เป็นเสมือนภาพที่แบบ ลูกคุณยังไม่จากไปไหนอะไรเงี้ย
เหมือนผมจะเคยเห็นนะครับ ขอบคุณหัวหน้ามากๆเลยนะครับ ที่ช่วยแนะนำผม บางที วิธีการนี้อาจจะเป็นวิธีที่ช่วยภรรยาผมก็ได้ครับ ที่รัก วันนี้ผมมีของมาเซอร์ไพรส์คุณด้วยนะ เดี๋ยวผมลองใส่ให้คุณนะ
มิลิน มิมิลินจริงๆด้วยลูก ลูกหายไปไหนมา แม่คิดถึงหนูมากๆเลยนะลูก ทำทำไมแม่กอดหนูไม่ได้อะลูก
แบม นี่คือเครื่อง วี อาร์ ภาพที่คุณเห็น คือภาพเสมือนลูกของเรา คุณจะเห็นแค่ในเครื่องนี้เท่านั้นนะ
มามาเล่นเล่นกันเถอะค่ะ
ได้สิลูก ยางยิงยาวปากกระเป๋ายิงชุบ <laughs> อีกรอบนะลูก อ่า อีกคำนะลูก
และพวกเขาก็อยู่ด้วยกันอย่างมีความสุขตลอดไป
ดีนะคะแม่
หนูก็ฝันดีนะจ๊ะ แม่รักหนูที่สุดเลยนะ
ฝันดีนะครับ
จากที่หมอได้ฟังเรื่องราวของคุณนะคะ คุณหมอแนะนำให้ถอดเครื่อง วี อาร์ ออกนะคะ ค่อยๆให้ภรรยาของคุณยอมรับกับความจริง ช่วงแรกนี่อาจจะต้องใช้ยาช่วยในการรักษาไปก่อนนะคะ แต่คุณหมอก็ไม่สามารถตอบได้ว่าภรรยาของคุณจะกลับมาเป็นเหมือนเดิมไหม ยังไงคุณลองกลับไปตัดสินใจดูนะคะ ว่าจะพาเธอมารักษา หรือจะยอมเหนื่อยที่จะต้องดูแลเธอแบบนี้ตลอดไป
ลูกลองเล่นดูสิ หรือว่าจะเป็นตัวนี้ อันนี้ก็น่ารักนะ
บางทีวิธีการนี้อาจจะเป็นวิธีที่ช่วยภรรยาผมก็ได้ครับ วันนี้ผมมีของมาเซอร์ไพรส์คุณด้วยนะ นี่คือเครื่อง วี อาร์ ภาพที่คุณเห็นภาพเสมือนลูกของเรา คุณจะเห็นแค่ในเครื่องนี้เท่านั้นนะ
มิลลินจริงๆด้วยลูก ลูกหายไปไหนมา เลยนะลูก มิลิน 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 ลูก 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 ลูกฉันอยู่ไหนอะนี่เราลูกจะไปไว้ที่ไหน ลูก ลูกฉันอยู่ไหน ลูกฉันอยู่ไหน
แบม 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 คุณใจเย็นๆนะ นี่คือเครื่อง วี อาร์ ภาพที่คุณเห็นน่ะ มันมีแค่ในเครื่องนี้เท่านั้น ลูกเราตายไปแล้ว เขาไม่อยู่แล้วแบม
ไม่จ้า นี่ฉันยังติดกับลูกอยู่ตรงนี้อยู่เลย
แบม แบม
ลูกฉัน
แบม คุณตั้งสติก่อนนะ ลูกเราเขาตายไปแล้ว เขาไม่ได้อยู่กับเราแล้วแบม
ไม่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  ลูกอยู่ไหน
ผมขอเลือกที่จะอยู่แบบนี้ต่อไปดีกว่า ถึงแม้ว่า ผมจะต้องเหนื่อย ที่ต้องดูแลเธอ แต่อย่างน้อย ผมก็ยังได้ยินเสียงของภรรยาที่มีความสุข และได้เห็นรอยยิ้มของคนที่ผมรัก แค่นี้ผมก็มีความสุขที่สุดแล้ว